ส่วนคอมเมนต์นี้นะคะมาจากเพื่อนบ้านนะคะ น่าจะเป็นชาวชาวประมาณแบบชื่อเขาออกแขกๆนะคะ เขาบอกว่า the question is where Cambodia ฮิฮิฮิชาวอาเซียนแห่ถามหาเจ้าซีเกมในศึกเอเชียนเกมครั้งนี้ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมช่องคุณป้าขาเลาะนะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมเปลี่ยนบรรยากาศ จากการเห่าหอนของเพื่อนบ้านเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมนะคะ ที่มาเห่าหอนเราว่าเราเนี่ยขโมยมันมั่งก๊อปปี้มันมั่งนะไปเปลี่ยนบรรยากาศไปทางไปดูทางด้านกีฬาบ้างนะคะ ก็เป็นที่ทราบกันดี ช่วงนี้ก็มีมหกรรมกีฬานะคะซีเกมอยู่ที่ประเทศจีนนะคะ ก็มีมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมนะคะ อยู่ที่ประเทศจีนกำลังทำการแข่งขันอยู่นะ โดยเพจนี่นะคะอาอาเซียนสกายไลน์เนี่ยนะ ก็ได้เอามาลงไว้นะ เอา ranking เอาสถิติมาให้ดูว่าตอนนี้นะอ่าผู้นำคือใครนะ อันดับหนึ่งก็คือจีนนะ ได้เหรียญทองไปแล้ว เก้าสิบ เหรียญทองนะ ห้าสิบเอ็ด เหรียญเงิน ยี่สิบหก เหรียญทองแดง รวมเบ็ดเสร็จก็ร้อยไป หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญนะ แล้วก็อันดับสองนะ ก็คือเกาหลีใต้นะ ได้ ยี่สิบสี่ เหรียญทองนะ ยี่สิบสาม เหรียญเงิน สามสิบเก้า เหรียญทองแดง แล้วก็ญี่ปุ่น สิบแปด เหรียญทอง อันดับสี่นะ ก็อยู่ที่อุซเบกิสถานนะ หก เหรียญทอง แล้วก็อันดับห้าอินเดียนะ ก็หกเหรียญทองเช่นเดียวกัน อันดับหกก็คือไทยแลนด์ของเรานี่เองนะคะ เป็นจ่าฝูงของอาเซียนประกอบไปด้วย สิบ ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งหมายถึงอาเซียนก็มีนะ ไทย ลาว เวียดนาม กัมพูชา พม่า หรือว่าบรูมานะคะ แล้วก็บรูไน อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ มาเลเซีย แล้วก็ติมอร์เลสเต เนี่ยนะ ก็รวมเป็นอาเซียนนะ สำหรับไทยเราก็ขึ้นเท่ากับว่าเป็นผู้นำอันดับหนึ่งของอาเซียนแหละค่ะนะ อันดับหกของเอเชียนะ เอเชียเนี่ยประเทศก็มีหลายประเทศนะคะ จะละในไม่หมดด้วยความแบบจำไม่ได้จะไม่หวั่นไม่ไหวก็จะมีตั้งแต่อิรักอิหร่านอะไรลงมานั่นแหละค่ะ อยู่ในถือว่าอยู่ในทวีปเอเชียหมดแหละค่ะนะ ก็ส่วนเพื่อนบ้านเรานะ เจ้าแห่งซีเกม เจ้าแห่ง original เจ้าเหรียญทอง เจ้าทุกสิ่งทุกอย่างละค่ะ กุนขแมร์เนี่ยส่องหายังไงก็ไม่รู้ไม่เจอเลยค่ะ จนถึงอันดับสามสิบก็ไม่อยู่ในกระดานเลยนะคะ อืม ก็เวียดนามล่ะเวียดนามเพื่อนรัก เวียดนามเพื่อนรักอยู่อันดับที่ สิบห้า ได้หนึ่งเหรียญทอง แล้วก็มีมาเลเซียนะคะได้สองเหรียญทอง สิงคโปร์สองเหรียญทอง อินโดนีเซียสามเหรียญทองนะอืมอันนี้ก็คืออันดับของเพื่อนบ้านของเรานะอยู่ใน อาเซียนนะสิบประเทศอาเซียนนะงานนี้ล่ะ คุณผู้ชมที่มาอ่าผู้ใช้ Facebook ทุกคนที่มาที่เป็นแฟนตัวยงของเพจอาเซียนสกายไลน์ล่ะเขาพูดถึงยังไงเขาถามหาใครอันดับหนึ่งเลยเขาถามหาเจ้าซีเกมสิคะอืมเขาบอกว่า Original Country King of the Universe please ประมาณว่าโอ้โห ไหนล่ะไอ้เจ้าแห่งประเทศต้นฉบับเจ้าแห่งจักรวาลนะอยู่ที่ไหนเออแล้วก็มีคอมเมนต์ของคนนี้นะเป็นคนคงจะเป็นคนคนประเทศ original นั่นแหละค่ะมาบอกโอ้ my Cambodia คงมาสมสมเพศตัวเองอืมส่วนคนนี้บอกว่า Amazing Job Thailand เอาละเออนะคะ ส่วนคนนี้บอกว่า South Korea and Japan is good เขาก็ชมนะคะอืมคนนี้บอกว่า โอ้ย อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าพูดแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะเยาะเย้ยละมั้งอะไรอย่างนี้เนาะ Cambodia is the champion of Asia นะ คนนี้บอกว่า Thailand is power ส่วนคนนี้ล่ะ เป็นชาวต่างชาตินะคะ บอกว่า Where is Cambodia? They said they the king of ASEAN นะคะนี่นะคะ อันเป็นที่มาของคลิปนี้ว่าเออชาวอาเซียนอ่าหรือว่าเอเชีย ทั้งเอเชียต่างก็เรียกร้องแล้วก็ถามหาเจ้าแห่งซีเกม อย่างประเทศแคนโบเดีย ในมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งนี้ Where is Cambodia อยู่ที่ไหน Where is you Cambodia รู้หรือยังล่ะคะทีนี้เปิดกะลาเปิดตาเปิดโลกหรือยังนะโลกนี้นะคะ เพิ่งจะเคยชีวิตเนี้ยเพิ่งจะมีได้โอกาสจัดซีเกมครั้งแรก โอ้โห เอาใหญ่เลยนะ มาเยาะมาหยันคนนู้นคนนี้นะ ทั้งที่อัดกีฬาพื้นบ้านงองแงงงงเงาเข้าไปตั้งเยอะตั้งแยะใครๆเขาก็เล่นไม่เป็นเพราะมันไม่ใช่กีฬาสากล แต่ก็ภาคภูมิใจในชัยชนะอันแบบกบเขียดของตัวเองอะนะพูดง่ายๆถ้าพอไปเวทีโลกนะไม่ต้องไปพูดถึงโอลิมปิกแล้วพวกมึงอะแค่อาเซียนเอเชียเนี่ยพวกมึงก็จะตุเย่กันแล้วเนี่ยไม่มีที่ยืนเลยจ้ะนะงานนี้นะคะเพจเนี่ยธรรมดานะโพสอะไรก็แล้วแต่อีแคมเนี่ยมันจะต้องมาลุมถึงเขาฉิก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 งานเนี่ยพอเขาโพสเรื่องเหรียญซีเกมยิ่งเห็นไทยนำอย่างนี้นะอยู่ขึ้นอันดับหัวตาราง top five อย่างนี้นะคะ โอ้เงียบไม่มีคอมเมนต์ของอีแคมสักคอมเมนต์เลยถ้ามาก็อย่างเมื่อกี้แล้วค่ะโอ้ my Cambodia เออนะเห็นไหมคะ นี่แหละค่ะก็เลยเอามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเพื่อความสะใจเล็กๆน้อยๆของเรานะคะ ที่เห็นอีป้าข้างบ้านมันได้เปิดกันลาสักทีว่าโลกโลกแห่งความเป็นจริงในโลกของกีฬาน่ะซีเกมมันไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่าง ค่อนครึ่งค่อนประเทศทั่วโลกเนี่ยไม่รู้จักหรอกซีเกมนะเออถ้าว่าเอเชียนเกมโอลิมปิกเนี่ยไทยเนี่ยยืนหยัดอยู่ในโอลิมปิกมาตั้งแต่โอ้โหตั้งแต่คุณป้ายังสาวตั้งแต่สมัยนู่นน่ะขาวผ่องสิทธิชูชัยนะพเยาคุณธรัตน์นู่นล่ะค่ะนะได้เหรียญทองเหรียญเงินกันมาสดจิตรดาพวกนั้นนะเพราะฉะนั้นไทยน่ะมีที่ยืนอยู่แล้วในเวทีโลกเกี่ยวกับ การกีฬาระดับโลกอืม ส่วนอีแคมเหรอคะ เออมาก็เออ อวดอะไรคะประเทศไทยจะมีปัญญาไม่มีปัญญาสร้างอะไรนะหมู่บ้านนักกีฬาโถกูละเวทนา สมเพศเวทนานะเขาจะสร้างทำไมบ้านพักนักกีฬาเขาสร้างมาแล้วมันไม่คุ้มไงอืมเช่าโรงแรมห้าดาวให้นักกีฬาอยู่เลยเหมาชั้นเหมาฟอร์ให้เป็นโรงแรมพร้อมอาหารเช้าไปเลยคือคนเขาแบบ standard ไงเขามีคุณภาพเขามีแบบอืมไม่จำเป็นจะต้องไปทุ่มเงินงบประมาณมหาศาลสร้างแล้วก็ไม่เสร็จเสร็จแล้วก็น้ำรั่วมาให้ใส่หัวนักกีฬาอย่างนั้นนะคะเสร็จแล้วก็ไปขายขายก็ขาดทุนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะอ้าวไปอ่านคอมเมนต์ต่ออ่าคนนี้บอกว่าอุ้ยน่ารักด้วยคนนี้เขาบอกว่า Asian King Thailand Fighting เขาบอกชมประเทศไทยนะคะประเทศไทยเป็นเจ้าแห่งอาเซียนนะไทยแลนด์สู้ๆนะคนนี้บอกว่าอ่าไทย ranking now ที่สี่ เจ็ดเหรียญอ๋อนี่คนไทยได้ขึ้นอันดับสี่แล้วนะคะนะได้มาเจ็ดเหรียญทองแล้วนะคะอืม ก็ ตอนที่คุณป้าอ่านเนี่ยเนี่ยคอมเมนต์นี้เพิ่งจะมาใหม่ๆเลยนะเดี๋ยวแคปไปให้คุณผู้ชมดูเนี่ยเขาบอกว่า อ่าไทยแลนด์เนี่ยได้ อันดับสี่แล้วนะคะเดี๋ยวไปให้คุณผู้ชมดูชั่วโมงนี้นะอันนี้มันเป็นโพสต์อ่า มาเมื่อสักประมาณสิบชั่วโมงที่แล้วนะคะอืม แล้วก็ไปอ่านคอมเมนต์ต่อคนนี้บอกว่าก็นี่ไงการแข่งขันกีฬาที่แท้จริง The Tourist Sport คนนี้บอกว่า Rush on Thailand ก็พังงาดแล้ว Thailand พังงาดส่องแสงนะคะเอ่อ ไปต่อที่คอมเมนต์นะที่ถามส่วนคนนี้นะเป็นคอมเมนต์ของคนไทยกับคอมเมนต์น่ารักน่ารักเลยค่ะด้วยความแบบยังหมั่นไส้อีแคมไม่เลิกก็บอกว่าประเทศอื่นไม่สนสนแต่กัมพูชาได้อันดับที่เท่าไหร่เออนะใช่เหมือนคุณป้าเหมือนคุณผู้ชมแหละค่ะ นะ ก็มีคนมาตอบว่าโอ้ยเขาเป็นเจ้าซีเกมเชียวนะคะเออ คนนี้บอกว่ากุนขแมเจ้าเหรียญทองเลยนะงับ <laughs> เออนะ คนนี้บอกว่ายินดีกับเวียดนามด้วยนะที่ได้เหรียญทองมาหนึ่งเหรียญเหรียญทองเหรียญแรก Congrats Vietnam has got the first gold medal นะเมื่อสิบหก อ่าชั่วโมงที่แล้วนะคะคนนี้ก็มาเชียร์มาเลเซียแหละค่ะ go go มาเลเซียอืม อันนี้ก็บอกว่า Where is SEA Game top medalist of กุนขแมร์อ่ะคนนี้ก็มาถามหากุนขแมร์อีกแล้วนะคะว่าอยู่ที่ไหนล่ะเจ้าแห่งกุนขแมร์น่ะเออคนนี้บอกว่าเขมรมึงอยู่ไหนวะอืมคนนี้บอกว่า Cambodia ล่ะเออ คนนี้ก็บอกว่า Republic of Korea go go คนนี้ก็ถามหา Cambodia อีกแล้ว บอกว่า Where is Cambodia คนนี้บอกว่า What about Cambodia อืม เขมรหายไปไหนล่ะฮ่าฮ่าฮ่าอันนี้ก็คือคอมเมนต์คนไทยนะคะ อืม คนนี้บอกว่า วัยรุ่นกำแพงวัดไปไหนล่ะ เออ คนนี้บอกว่า Where are you friend Cambodia the original man เออคนนี้บอกว่า Congrat Congrat Congratulation Thailand from Vietnam อ๋ออันนี้คนเวียดนามเขามาแสดงความยินดีกับประเทศไทยนะคะ ประเทศเวียดนามเนี่ยจะว่าไปนะคะเขาก็มีน้ำจิตน้ำใจกับประเทศไทย แต่บางครั้งก็อาจจะมีบางคนละค่ะ มันก็ส่วนมากส่วนน้อยก็ว่ากันไปนะ อาจจะแบบไม่พอใจเรากัดจิกเรามันก็มีนะคะ แต่ส่วนมากป้าจะเห็นคอมเมนต์เวียดนามถึงเราเนี่ยเป็นไปในเชิงบวกนะ และนักท่องเที่ยวเวียดนามเองนั้น ก็ชอบนะ มาท่องเที่ยวประเทศไทยแล้วก็รักเวียดนาม เวียดนาม thank you everything เวียดนาม be good friend with Thailand always wish we อ่า be your friend นะเวียดนามอืมคนนี้บอกว่า congratulations to Indonesia คนนี้บอกว่าประเทศหนึ่งพอไม่ได้เป็นเจ้าภาพแล้ว โกงอะไรไม่ได้เลยเหรอเออคนนี้ก็บอกว่ากัมพูชาอยู่ไหนนะคนนี้อีกอะคอมเมนต์สุดท้าย ถ้าอาเมนกูไปไหนหรือไม่ส่งคนมาแข่งอ่าคุณผู้ชมนะคะ รู้ไหมคะเขมรทำไมไม่อยู่ในไม่มีอันดับใน ไม่ได้เหรียญอะไรเลยแม้แต่เหรียญทองแดงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ รู้ไหมเหม็นไปไหน คอมเมนต์บอกคุณป้าด้วยว่า เหตุใดเจ้าแห่งกีฬาซีเกม เจ้าแห่งอาเซียนนะ เจ้าแห่งกุนขแมร์นะ ไม่ได้เหรียญอะไรเลย ในการแข่งขันช่วงแรกของเอเชียนเกมเนี่ย คอมเมนต์บอกคุณป้าด้วยนะคะ ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร original ของเรานะ แชมป์ซีเกมของเรา จึงแพ้กาวรูดและไทยแลนด์เองนั้น ตอนนี้ขึ้นอยู่อันดับ สี่ แล้วนะคะ ยินดีกับประเทศไทยนักกีฬาไทย ส่งใจไปเชียร์นักกีฬาไทย ครั้งนี้กันนะคะคุณผู้ชม แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนะ เพื่อได้รับชมคลิปเมื่อคุณป้าลงคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ